สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2566 ของกศน.อำเภอเกาะลันตา งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.ตำบลจัดการเรียนการสอนในรูปแบบพบกลุ่ม และทบทวนบทเรียนเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียน ประจำปีการศึกษา 2565 กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน วันที่ 22 ถึง 24 กุมภาพันธ์ 2566 กศน.อำเภอเกาะลันตา จัดโครงการค่ายวิชาการ ณ เขตห้ามล่าพันธุ์สัตว์ป่า ทุ่งทะเล ตำบลเกาะกลาง อำเภอเกาะลันตา จังหวัดกระบี่ และกิจกรรมจิตอาสาพัฒนากศน.อำเภอ นักศึกษากศน.อำเภอเกาะลันตาเข้าร่วมฝึกซ้อมวอลเลย์บอลนักศึกษาหญิง ในวันที่ 20 ถึง 26 กุมภาพันธ์ 2566 ณ สนามกีฬาสวนสาธารณะธารา จังหวัดกระบี่ งานการศึกษาต่อเนื่อง กิจกรรมชั้นเรียนวิชาชีพ 31 ชั่วโมงขึ้นไป หลักสูตรการเลี้ยงไก่ไข่เพื่อการค้า โดยกศน.ตำบลเกาะกลาง หลักสูตรต่อยอดการจัดทำบรรจุภัณฑ์ปลาส้ม และการออกแบบบรรจุภัณฑ์ โดยกศน.ตำบลเกาะลันตาใหญ่ กิจกรรมกลุ่มสนใจไม่เกิน 30 ชั่วโมง หลักสูตรการจัดสานกระเป๋าจากเศษพลาสติก โดยกศน.ตำบลเกาะลันตาใหญ่ งานการศึกษาตามอัธยาศัย กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้เด็กปฐมวัย กศน.ตำบลเกาะกลางร่วมกับห้องสมุดประชาชนอำเภอเกาะลันตา จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้กับสพด.บ้านท่าคอง โดยเรียนรู้เรื่องผลไม้ต่างๆ ถามตอบพร้อมคำศัพท์ ภาพระบายสีผลไม้และกิจกรรมนันทนาการ กศน.ตำบลศาลาด่านร่วมกับห้องสมุดประชาชนอำเภอเกาะลันตา จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านโละดูหยง โดยมีกิจกรรมนิทานพาเพลินเรื่องเมืองแห่งรอยยิ้ม กิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ โดยผ่านช่องทาง Facebook Fanpage ของห้องสมุดประชาชนอำเภอเกาะลันตา บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชน เข้าร่วมประชุมเพื่อจัดทำแผนการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน พร้อมทั้งมอบนโยบายการปฏิบัติงาน รับฟังปัญหา และข้อเสนอแนะเพื่อขับเคลื่อนแนวทางการปฏิบัติงาน กศน.อำเภอเกาะลันตา นำนักศึกษาเข้าร่วมการแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน งานภาคีเครือข่าย วันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2566 ได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการ กศน.อำเภอเกาะลันตา เข้าร่วมประชุมการจัดเตรียมความพร้อมจัดงานวันทุ่งทะเล กศน.ตำบลคลองยาง นำนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรม พัฒนาศักยภาพสภาเด็กและเยาวชน สภานักเรียนตำบลเกาะกลาง และตำบลคลองยาง งานตามนโยบายและงานอื่น ๆ วันที่ 9 ถึง 10 กุมภาพันธ์ 2566 นายมนูญศักดิ์ ใหม่อ่อน เข้าร่วมโครงการการจัดทำระบบประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา ณ สถาบัน กศน.ภาคใต้ วันอาทิตย์ที่ 19 กุมภาพันธ์ 2566 นางอารยา ชลธี ครูผู้รับผิดชอบโครงการ To Be Number One นำนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรม ณ สสจ. จังหวัดกระบี่